สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเอง ไม่ใช่แล้วครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Pixel กันนะครับวันนี้เราก็จะมา ไล่ยิงคนนะครับให้ไส้แตกไปเลยนะฮะโอเคนะ โอเคแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว น้องๆนะฮะ พอถามว่าทำไมไม่แจกรหัสสักที อ่าพื้นที่ไลน์พื้นที่ไลน์ไอพื้นที่โทรศัพท์เต็มนะฮะอ่าผมก็ขอโทษด้วยนะฮะอืม นะฮะ อ่า เอาเมื่อกี้ผมพูดอะไรวะ <laughs> ลืมนะฮะเขาบอกว่าเอ้ย นะน้องผมก็ขอโทษไปด้วยนะฮะผมก็ขอโทษด้วยนะฮะ อ่า คลิปผมอัดไปแล้วนะไม่ใช่กันนะฮะแต่ว่า เออเดี๋ยว แต่ว่าแม่งอะไรวะคลิปหายนะคลิปต้นฉบับผมลบผมเผลอลบคลิปต้นฉบับนะครับแต่มันก็เอาลง YouTube แล้วมันก็เป็นภาพดำมัวหมดเลยนะฮะอ่า ผมก็จะมาเล่นใหม่กันนะครับไปดูกันเลยอ่า โอเคนะฮะว่า เราจะเล่นด่านด่านอะไรกันนะฮะ เล่นด่านนะที่มันโล่งๆนะฮะที่มันไม่เสียวหลังนะฮะ ด่านนี้ปะวะไม่เอา ด่านนะ ด่านนี้แล้วกันนะ ไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าจะเล่น Deathmatch เอ้ย Deathmatch นะฮะ Deathmatch เออ Deathmatch เออโอเค นะฮะ โอเคเข้าไปเลยดูกันเลย อ้าวไอ้เฮียนี่แม่งแหลก อ้าวแหลกแหลกอ้าวอ้าวไปละแหลกเออ เพื่อนเราแหลกนะฮะไม่เป็นไร โอ้โอ้โอ้ตายไปดิ ตายตายตายยิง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  อ้าว โอ้ my goodness ยิง อ้าวโอ้โห อยู่ตรงนั้นก็โดนสไนป์ผมใส่ดิครับ พัง โอ้โอ้โอ้เด้งเด้งเด้ง oh my god oh my god น่าตาย เมื่อกี้ใครยิงวะ ใครยิงวะ ผม ตาย ตาย ยิงตกแม่งเลย ตาย ตาย อ้าวเฮ้ยตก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 โอ้เกือบเกือบ โอ้โหเกือบตกครับเอ้ย ยิงมาจากไหนกันวะ เฮ้ย เองยิงมาจากไหนกันวะอ้าวตกโอ้ my goodness ห้าสิบคะแนนแล้วโอ้ยตกตกอีกแล้ว ด่านนี้ไม่ชอบอย่างเงี้ยมันตกบ่อยนะสมัยสอยแม่งเลย ไป โอ้โหยิงผมอีก ค่ะโอ้โหยิง ยิงกันได้แบบนี้เลยเหรอเพื่อน พัง พังอ้าวอ้าวตายดิ ตายดิเอออ่า ตาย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  อ่า headshot ไปดิ headshot ไปดิ headshot ไปดิ อ่า โอ้ตกตกตก โอ้โหตายแบบอนาถอีกแล้วครับตกตึกนะฮะเออ ยิงยิงหมียิงหมี อ่ะรังแกสัตว์นะรังแกคนไม่ได้รังแกสัตว์เฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไม ทำไมวะ เอาดิ เอา ใส่สไนทำ รู้จักเปล่า รู้จักเปล่ากูเป็นใคร เป็น SRB CH นะเว้ย เอส อาร์ บี Channel รู้จักเปล่า อ่า เออเออสมน้ำหน้าตก เฮ้ยไอ้นี่มีเจ็ดแปดเว้ย นี่ยิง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 อ้าวมองหาใครครับมองหาใคร จะเล็งใครครับ อันนี้เล็งใคร อันนี้เล็งใครเอาเอาเอา ตายครับ มาดูซิใครจะได้ไปที่หนึ่งนะ ยิงยิงตกบ่อยแบบผมน่าจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งหรอก ได้เป็นที่เท่าไหร่ครับ อ่าได้เป็นที่หนึ่งนะโอ้โหสุดยอดครับตบมือ ตบมือแปะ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 ตบมือครับ โอ้โหนะสุดยอดมากเลยนะตบมือ โอ้โหได้เลเวลแล้วโอ้โหเป็นเลเวลสามนะสุดยอด สุดยอดมากเลยนะ สุดยอดสุดยอดนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอไปดูอ่าไข่ก่อนนะฮะว่า จะฟักเป็นตัวอะไร อ่าไปดูไปดูกัน อ๋อไม่ใช่ฟักนะครับได้ไข่นะครับ อันนี้นะ อ๋อไข่ฟักครับได้เป็นตัวแล้วครับผมจะเป็นกระต่ายครับเอานกดีกว่านะ เอาละครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน Pixel Gun part หน้านะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย